หั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อนำไปนึ่งนะคะ นึ่งไว้หนึ่งชั่วโมง ไปเตรียมของอย่างอื่นแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบอนที่นึ่งแล้ว อันนี้หนังควาย อันนี้ข่าอ่อน ผักแมงลัก ปั่นเรียบร้อยจะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เครื่องปรุงค่ะ พริก ตั้งหม้อเลยจ้า ร้อนๆน้ำลงไปจ้า เติมพริกกับข้าวที่ปั่นไว้ลงไปจ้า แล้วก็เครื่องที่เราปั่นไว้นะจ๊ะ ก็จะเป็นตะไคร้กับหอมแดง คนให้เข้ากันค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ คนจนกว่าเครื่องเทศเราจะสุกหรือหอมขึ้นมานิดนึง คนไปครับ ต่อไปก็ใส่ข่าอ่อนลงไปครับ คนวนไปค่ะ คนวนไปจ้า ใส่ปลาร้าลงไปครับ แล้วก็ผงชูรส ต่อไปก็ใส่หนังลงไปค่ะ หนังควายที่เราเตรียมไว้ ต่อไปก็ใส่บอนได้เลย บอนที่เรานึ่งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็คนให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตาโบ channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ